หนุ่มอบตหน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้ชุมชน ถนนคูคลองหนองฝายน้ำไฟ
มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมรับใช้และพัฒนาหมู่บ้านของเรา
ให้ตำบลเรานั้นเจริญ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เป็นวันเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.นายสรายุ บัวสุวรรณ น้องไอ อดีตสมาชิกอบต.หมู่ที่ 7 คนติดดิน พบง่ายใช้คล่อง ขออาสา ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องหมู่ที่ 7 ตำบลเคียนซาอีกครั้ง โปรดเลือกนายสรายุ บัวสุวรรณ น้องไอ เบอร์หนึ่ง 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 เบอร์หนึ่ง
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยน ยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
จริงใจ ชัดเจน เน้นทำงาน รู้งาน รู้ปัญหา มุ่งมั่นพัฒนา อยากเห็นการทำงานที่ต่อเนื่อง อยากได้คนทำงานที่กล้าคิดกล้าทำ โปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุน นายสรายุ บัวสุวรรณ น้องไอ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด แต่เส้นทางฝัน สองเรานั้นเหมือนทางชำรุด อาจมีบางครั้งสะดุด พี่อยากให้เธอเข้าใจ
นอบน้อม พร้อมลุย คุยง่าย คนรุ่นใหม่ หัวใจอาสา พัฒนาบ้านเกิด พี่น้องที่เคารพครับ หมู่บ้านของเรากำลังพัฒนา ต้องการความต่อเนื่อง และคนทำงานที่ทุ่มเทและเสียสละ ทุกๆแรงใจคือการพัฒนา หนึ่งเสียงของท่านมีค่า คือความต่อเนื่องของการพัฒนา โปรดร่วมแรงร่วมใจช่วยกันสนับสนุนเลือกคนทำงาน อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจุด00 น.เข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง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 เป็นได้มากกว่าสอบต.เพราะเป็นลูกหลานของคนที่นี่
ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอจะดูแลเธอให้ดีที่สุด
หนุ่มอบต.หน้าตาไม่หล่อแต่ก็จริงใจ อาสาเข้ามารับใช้เป็นตัวแทนให้ชุมชน ถนนคูคลองหนองฝายน้ำไฟ
มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข พร้อมรับใช้และพัฒนาหมู่บ้านของเรา
ให้ตำบลเรานั้นเจริญ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เป็นวันเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.นายสรายุ บัวสุวรรณ น้องไอ อดีตสมาชิกอบต.หมู่ที่ 7 คนติดดิน พบง่ายใช้คล่อง ขออาสาขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องหมู่ที่ 7 ตำบลเคียนซาอีกครั้ง โปรดเลือกนายสรายุ บัวสุวรรณ น้องไอ เบอร์หนึ่ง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 
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
จริงใจ ชัดเจน เน้นทำงาน รู้งาน รู้ปัญหา มุ่งมั่นพัฒนา อยากเห็นการทำงานที่ต่อเนื่อง อยากได้คนทำงานที่กล้าคิดกล้าทำ โปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุน นายสรายุ บัวสุวรรณ น้องไอ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ผู้ชายคนนี้อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอจะดูแลเธอให้ดีที่สุด แต่เส้นทางฝันสองเรานั้นเหมือนทางชำรุดอาจมีบางครั้งสะดุด พี่อยากให้เธอเข้า
นอบน้อม พร้อมลุย คุยง่าย คนรุ่นใหม่ หัวใจอาสา พัฒนาบ้านเกิด พี่น้องที่เคารพครับ หมู่บ้านของเรากำลังพัฒนา ต้องการความต่อเนื่อง และคนทำงานที่ทุ่มเทและเสียสละ ทุกๆแรงใจคือการพัฒนา หนึ่งเสียงของท่านมีค่า คือความต่อเนื่องของการพัฒนา โปรดร่วมแรงร่วมใจช่วยกันสนับสนุนเลือกคนทำงาน อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจุด00 น. เข้าคูหากาเบอร์ 1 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 เป็นได้มากกว่าสอบต. เพราะเป็นลูกหลานของคนที่นี่
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด